ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອ Channel ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກຊິພາທຸກຄົນໄປເຮືອນພີ່ນ້ອງຂອງນ້ອງຕຸກເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊິພາແມ່ພຸດໄປແດ່ ແລ້ວກໍຄືມື້ນີ້ເຮົາມີນັດກິນເຂົ້າກັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ ມີນັດກິນເຂົ້າ ຫຼືວ່າມີນັດລວມຍາດ ລວມຍາດຕະຫຼອດ ຕອນໃດກໍເດີ ຕອນເດີກໍລວມຍາດຕະຫຼອດເນາະ <laughs> ບໍ່ລໍແຕ່ງານນີ້ຍັງຄືລວມຍາດ. ຄືມື້ນີ້ເອື້ອຍລາວກັບມາແຕ່ຕ່າງແຂວງເນາະ ກໍເລີຍວ່າຈະເຮັດເຂົ້າກິນກັນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິໄປແນະນຳໃຫ້ເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ຄືພີ່ນ້ອງຂອງອັນແມ່ພຸດເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວເຮົາຈະໄປເບິ່ງກັນເນາະວ່າ ອັນໄທເຮືອນຂອງນ້ອງຕຸກຈະມີຜູ້ເດີແດ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຈະໄປແນະນຳໃຫ້ແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ລະຄົນເດີທຸກຄົນເດີ. ຜູ້ໃດຢາກມາເປັນເຜີເປັນເຂີຍເຮືອນນີ້ຕ້ອງມາເບິ່ງຄລິບນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ເພື່ອຢາກມາເປັນເຜີເປັນເຂີຍ ຢາກມາເປັນຄອບຄົວດຽວກັບນ້ອງຕຸກເນາະ ຕ້ອງມາເບິ່ງຄລິບນີ້ເດ້ ເພາະວ່າມີຍາດຜູ້ເຍີ ແລ້ວກໍມີທາງອັນອ້າຍເອື້ອຍຫຼາຍໆຄົນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ใครอยากเป็นเขยซำเหนือต้องดูนะจ๊ะ <laughs> ດຽວໄປກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດໃນຕອນກາງຄືນຂອງຊຳເໜືອເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍລົດບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີນ້ຳມັນນັ້ນເອງເນາະ ຕ້ອງປະຢັດ. ມີຄັນໜຶ່ງກໍຕ້ອງແບບປະຢັດນ້ຳມັນນະ ຊ່ວງນີ້ນະ ຄືແບບລົດກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ. ຖ້າມີອັນນະ ຖ້າເມື່ອກ່ອນຫັ້ນແໝ ຊ່ວງນີ້ກຳລັງເປັນແບບຊ່ວງທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແດ່ ແລ້ວກໍແບບຄົນກຳລັງເລີ່ມອອກໄປຫຼິ້ນຫັ້ນນະ ມັນກໍຈະຄ່ອນຂ້າງມີລົດແດ່. ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນະ ມັນນ້ຳມັນຂາດເນາະ ນ້ຳມັນຂາດກໍເຮັດໃຫ້ຄົນເຊື້ອລົດຈັກໜ້ອຍລົງທຸກຄົນ ໜ້ອຍລົງ ກໍເຮັດໃຫ້ຖະໜົນຫົນທາງຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີລົດທ່ຽວປານໃດເດີທຸກຄົນເດີ. ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍ ຄົນກໍເລີ່ມປະຢັດຫຼາຍຂຶ້ນ ບໍ່ຄ່ອຍອອກມາຫຼິ້ນປານໃດ. ຖະໜົນຫົນທາງກໍບໍ່ຄ່ອຍມີລົດທ່ຽວປານໃດເນາະ. ນີ້ເຮົາຊິໄປບ້ານຊຳເໜືອ ໄປບ້ານຊຳເໜືອ ເປັນບ້ານເກີດຂອງແມ່ພຸດນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ພາແມ່ພຸດໄປຢາມພີ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ. <laughs> ນີ້ ຂີ່ລົດມາ ແມ່ພຸດກັບພໍ່ໄພຄືເປັນຄົນແຂວງຫົວພັນ ຫຼືເປັນຄົນຂອງເມືອງຊຳເໜືອໂດຍແທ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນແບບຖາວອນ <laughs> ຖາວອນຕັ້ງແຕ່ເກີດແມ່ <laughs> ກໍຊິຖາວອນຕັ້ງແຕ່ເກີດ ຄືອັນເພິ່ນຢູ່ຊຳເໜືອມາຕັ້ງແຕ່ເກີດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນຄົນຊຳເໜືອໂດຍແທ້ໆເນາະ. ອັນນີ້ຄືແຖວຕະຫຼາດເມືອງ ເພິ່ນເອີ້ນຕະຫຼາດເມືອງເດີທຸກຄົນ.
<laughs> อีแม่เนี่ยไทชำเหนือสดแท้สดว่าล่ะทุกคน เพราะว่าบ้านก็ชำเหนือเมืองก็ชำเหนือเนาะ เขตนี้จะเป็นเขตแบบว่าอันนี้เฮามาก็เบิ่งสูงนี่เนาะ เขตนี้จะเป็นแบบเขตตลาดเมืองส่วนหลายก็จะมีทางเวียดนามแล้วก็จีนมาเฮ็ดธุรกิจเนาะทุกคน คือเป็นร้านเสื้อผ้า ร้านซ่อมแปลงเป็นส่วนหลายแต่อาชีพสงวนของคนลาวก็มีเด้อทุกคนแบบ ร้านซ่อมแปลงร้าน เสริมสวยแต่ว่าคนเวียดก็เฮ็ดได้ถ้าว่ามี ร่วมหุ้นกับคนลาวเนาะทุกคน ก็จะมีร้านขายหัวอาหารร้านขายเครื่องย่อยเนาะ ส่วนหลายเครื่องส่วนหลายก็จะมาทางเวียดนามแล้วก็มาทาง ไทยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่เฮาก็มาฮอดวัด โพไซหรือว่าเป็นอันอารามของ พระองค์ตือนั่นเองเนาะทุกคน แล้วเฮาจะไปทางนี้เด้อทุกคนเด้อเฮาสิลงทางนี้ ลงทางนี้คือไปทางอันผาถี่ก็ได้เนาะทุกคนขี่ไปพูนผาถี่เส้นทางนี้สามารถไปสอดผาถี่ได้แต่ว่าเฮาจะบ่ไปฮอดพูนเฮาจะลงนี้ ลงเข้าบ้านชำเหนือหรือว่าเนอนามนึงคือบ้านเขต2มืดหน่อยนึงนะทุกคนเด้อแม่ลงเส้นนี้หรือลงเส้นนั้นไปผมมันลงเส้นนี้ ลงเส้นเตอเนาะ วัดอันอารามวัดอัน องค์ตือนี่เป็นวัดที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์หลายคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาหาเพื่อนอายเคยของน้องตุ๊กแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวนี้นี่อันนี้คือบรรดาหลานหมดเลยเนาะนี่คน ส่วนคนนี้คือพี่น้องของเฮาเองคือไอ้เคยของเฮาเนาะชื่อไอ้ย่อยเด้อทุกคนถ้าเห็นอยู่บ้านเด้อก็ทักทายเพิ่นได้เนาะซื้อเครื่องได้เนาะ <laughs> ซื้อเครื่องใส่เพิ่นได้อันนี้ก็หลานของน้องตุ๊กเนาะเบิ่งแม่เยอะๆสูงๆเหรอเบิ่งทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะทุกคนไทเฮือนของน้องตุ๊กมีกี่คนแล้วก็มีหลายจำเด้อเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้า มีลูกหลานหลายได้ไทยเหนือน่ะมี บายดีเอ็ม ป้าปิงป้าทานร้านเช้าซะเอง
เออ เลือกจับทันทีเลย
อันนี้คือป่าของน้องตุ๊กเด้อนี่ อันนี้คือป่าเยอะเนาะทุกคนแบบ เดี๋ยว ไปดูสิ นี่อันนี้คือลุงเนาะทุกคน ลุงเป็นอ้ายกกของแม่พุทธเด้อนี่เด้อ คือคนเวียดเลย <laughs> ขามกอกยาขามกอกยาคนเวียดเลยไหม
คือคนเวียดคนแก้ว
เป็นเลยคนลาว
คนแก้ว
คนแก้วโอ้คนแก้วกับคนเวียด <laughs> เขิงเวียดเขิงแก้วดิ ทุกคนเด็กๆนี่คือร้านน้องตุ๊กเบิ้ลเนาะนี่เนาะนี่
นี่ไงมานี่แม่มาแล้วพังไหม
อันนี้ก็เอ้ยดำเป็นปลาของน้องตุ๊กเหลือ ถ้าว่าน้องตุ๊กมีหลานมีลุงก็เอิ้นปลาเนาะทุกคน
แบบมาสำเนียง
แล้วก็นี่เอ้ยวันถ้าเห็นอยู่วันเดอร์ทักได้เนาะซื้อเครื่องซอยได้
เด้อคนงานอยู่เด้อ
อันนี้ก็เอ้ยปิ้นทุกคน
พักเด้อเป็นนายครู
เฮ็ดอะไรกินนี่
แกงนอ
แกงนอ
นี่ก็ขิง
อันนี้ก็ไอหาเด้อทุกคนเด้อเป็นไอเคยของตุ๊กคือเป็นผัวของผู้นี้เนาะทุกคน คุณสามี และอันนี้ก็ร้านเบิดเด้อทุกคนเด้อออมเพื่อนนี่เด้อนี่เนาะทุกคนอันนี้คือเอื้อยของน้องตุ๊กเติง
สบายดีเด้อสวัสดีค่ะ จะร้องเพลงให้ฟังค่ะ โอ้ยอ๋อน้าอายอ๋อได้เนาะ
นี่บ่เห็นไปมันอยู่หุงหน่อยนึงจังอันนี้
โอ้น่ะคนดำเนาะ
นี่เนาะคนดำคนงามเด้คนรออันนี้คือน้องชายแม่พุทธเด้อทุกคนเด้อชื่อจิตเนาะชื่อ
ห้องเพลงให้ฟังเนาะ
จัดไปเลยนะ
เต็มที่
ทุกคนนี่แกงปลาผาเนาะอันนี้คือแกงปลาฝา
เต้า
นี่เนาะอู้มีแต่เป็นตาแสบเนาะทุกคน
ติ๊กต็อก
นี่อันนี้คือแกงนอแกงนอลั่นแกงแบบไทยซำเหนือบ่มีข้าวเบื่อปานเด้อเนาะบ่คุ้น
ธรรมศาสตร์เมืองสุย
ธรรมศาสตร์เมืองสุยอันนี้คือแกงแบบธรรมศาสตร์ล้วนๆใส่เกลือเป็นนัวบะอ๋อ
กันมาแกงโลด
เออแซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวเสิร์ฟกันเดี๋ยวเป็นสาวเสิร์ฟ
เนาะเฮ็ดหลายเทื่อหลายที่
ไปอยู่ทางเด้อนี่ไปอยู่ทางไอ้ย้อยนี่เล่าน่ะเฮ้ยไปอยู่ทางไอ้ย้อยนี่ต้องไปอยู่นั่นนี่
<laughs>
เฮ้ยยังกันเฮ้ย
นี่คือเหล้าเขียวผงสาลีเนาะทุกคน แม่นบ่ นี่เหล้าเขียวผงสาลีบ่
บ่ เหล้าล้วน
เอาเด้อว่าเหล้าล้วน มันก็เขียวคักๆ ว่าเหล้าดอน
ย่อมย่อมใส่สี
<laughs>
สีมาใส่
ทุกคน อันนี้คือครอบครัวของน้องตุ๊กหมดเนาะนี่เนาะ <laughs> บรรยากาศภายในครอบครัว เป็นการย้อนหลังบุญกรรมกรเนาะทุกคน เป็นวันที่ 1 อันพฤษภา ขนาดว่าไทเฮือนยังปานนี้เนาะทุกคนเนาะ สมมุติว่า ขนาดไทเฮือนยังหลายปานนี้ สมมุติว่าดองนี่ครอบจีเอเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากเป็นเขยอันไทเหนือนี่ต้องทำเจอเด้อ พี่น้องหลายแฮงเนาะ สบายดี สบายดีเนอะมื้อเมอเด้อทุกคนเด้อ คือมื้อคืนนี้ไปกินข้าวอยู่เฮือนเอื้อย หรือว่าเฮือนลุงนั่นเองเนาะทุกคน ก็ถือว่าถ้าน้องตุ๊กมีลูก น้องตุ๊กก็น่าจะเอิ้นเฮือนทางเอื้อยทางอ้ายหั้นนะ ก็เป็นลุงนั่นเองเนาะทุกคน ครอบครัวของน้องตุ๊กหรือว่าไทเฮือนของน้องตุ๊กหั้น มีหลายคนเด้อ ไทเหนือนะ จะมีพี่น้องหลาย <laughs> ไทซำเหนือหรือว่าไทเหนือเนาะ เขาเอิ้นไทเหนือมีพี่น้องหลายเนาะทุกคน คือน้องตุ๊กอยู่มานี่ก็มีพี่น้องหลากหลายคนเนาะ ที่แบบทั้งพ่อทั้งแม่แจกจ่ายกันอยู่หลายๆ ที่หลายๆ บ่อน ถ้าว่าแบบอ้ายเอื้อยหรือว่าวันสำคัญน่ะเด้อนะ เฮาจะไปจัดงานกินข้าว แบบกินข้าวซุมกัน แบบกินข้าวคล้ายๆ แบบเฮากระชับมิตรภาพหั้นนะทุกคน แบบบ่หื้อห่างเหิน บ่หื้ออันนั้นกันไปเนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือพี่น้องกันแบบ เป็นแบบเดินมา <laughs> จะอธิบายแบบไหน คือเป็นพี่น้องกันที่รุ่นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮา เป็นอ้ายเป็นเอื้อยเป็นน้องกันเนาะทุกคนเนาะ ละมีโอกาสที่ได้อยู่ครบหน้าพร้อมตา หรือว่ายังบ่ครบเนาะทุกคนเนาะ บางคนก็ยังอยู่เวียงจันทน์ อยู่ภาคตอกภาคเตอ อยู่ทางเหนือทางเตอ <laughs> ทางเหนือทางใต้เนาะทุกคน ก็บ่ได้ บางคนก็บ่ได้มา บางคนก็ผู้ที่อยู่เฮาก็ไปแบบผู้ใดสะดวกเฮาก็ไปหลิ้นไปกินนำกันเนาะทุกคน คือ ຄືອັນຍ້ອນຫຼັງ ເປັນຍ້ອນຫຼັງວັນກຳມະກອນ ຫຼືວ່າວັນນັ້ນ ແຮງງານຫັ້ນນະທຸกคน ວັນທີ 1 ພຶດສະພາເນາະທຸກຄົນ. ຄືອ້າຍກັບເອື້ອຍຫັ້ນເພິ່ນໄປຄ້າຂາຍ ເພິ່ນໄປຂາຍເຄື່ອງຢູ່ຕ່າງເມືອງ ແລ້ວກໍຫາກັບມາ ແລ້ວພาກັนมาเฮ็ดอันบุญย้อนหลัง แล้วก็เป็นการเฮ็ดวันเกิดให้หลานพร้อม ได้สองงานเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยนัดรวมกันกินข้าว ส่วนคนที่อยู่ในงานหั้นเป็นพี่น้องกันหมดเลยเนาะทุกคน คือ <laughs> อ้ายเอื้อยน้องกันหมดเลย ตระกูลนี่ตระกูลเยอะเนาะทุกคนเนาะ ตระกูลเยอะยังบ่พอ ตระกูลหน้าเยอะอีกเนาะทุกคน หน้าเยอะหน้าเท่ากระดง <laughs> เป็นตระกูลหน้าเยอะ แล้วก็อ้ายเอื้อยหลายๆ คน แบบเฮามีอันเดอเฮาก็ช่วยเหลือกันหั้นนะ ฮักแพงกัน แล้วก็เฮามีอ้ายเอื้อยน้องหลายๆ คนแบบนี้นะ เฮาก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ที่ได้เห็น อันนี้คือขนาดแต่พี่น้องทางแม่เด้อทุกคนเด้อ ยังมาบ่ครบเทื่อ ถ้าพี่น้องทางพ่อมาแล้ว พี่น้องทางแม่มาแล้ว คือ โอ้ คนนี่เยอะมากเลย เยอะมากเลย ถ้าผู้ใดสิมาเป็นเผอเป็นเขย บ้านน้องตุ๊กต้องทำเจอเนาะ เพราะว่าญาติฉันเยอะมากนะ ญาติฉัน พี่น้องฉันเยอะมาก ต้องทำใจนะ และก็ต้องผ่านหลายกฎมากเลย ถ้าจะเป็นเขยทางนี้ <laughs> คือมีพ่อมีแม่มีป้ามีลุง มีอ้ายมีเอื้อยหลายคนแฮง ขนาดนี่ยังรวมญาติกันบ่เบิดเลยทุกคน ถ้าหมดนี่รถเมล์ 45 ບ່ອນນັ່ງก็บ่พอเนาะทุกคนเนาะ <laughs> คือมีพี่น้องหลายแฮง พี่น้องแท้พี่น้องว่า อันนี้คืออ้ายเอื้อยน้องคิงๆ ของแม่พุด บางคนก็อาจจะบ่ได้เข้ากล้อง บางคนก็อาจจะได้เข้ากล้องเนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี้น้องตุ๊กก็เฮ็ดกินช่วยเพิ่นแด่ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน ช่วงนี้ฝนตกเนาะ น้องตุ๊กอาจจะไปทางเดอบ่ได้ แล้วก็ถ้าน้ำมันบ่มี แต่ว่าฝนตกก็ไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าอากาศดีน้ำมันมีก็ได้ไป ถ้าว่าอากาศดีแต่น้ำมันบ่มี เฮาก็ออกไปไสค่อนข้างยากเนาะทุกคน ฝนตกแนวนี้น่าจะไปเก็บหอยเนาะทุกคน คือจะมีหอยหลาย แล้วก็เก็บหอย แล้วก็ไปหาหน่อไม้ น่าจะแบบซอกกินตามธรรมชาติเนาะ ต้องประหยัดอดออมเนาะ เพราะว่าพลังงานอันเด้อเฮาก็หายาก ต้องเดินจ้ะ เดินเดินไป <laughs> ทุกคนมีอัน อ๋อ น้องตุ๊กลืมละ อย่าละ <laughs> เป็นกันเองมากมายเนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้ ถ้าทุกคนมักคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวเอารูปถ่ายงานให้เบิ่งเนาะทุกคน